สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ กังวลใจแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แต่ก็เลี่ยงกันไม่ได้นะคะ นั่นก็คือช่วงเวลาวัยทองค่ะ วันนี้เรามาฟังคำตอบกันค่ะว่าเราจะมีวิธีชะลอวัยทองได้ยังไงบ้างนะคะ หมอน้ำทิพย์จาก ADDLIFE Clinic นะคะ วัยทองหรือว่าวัยหมดประจำเดือนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงนะคะ เราจะรังไข่ของเราเนี่ยจะหยุดทำงานนะคะ แล้วก็จะสร้างฮอร์โมนไม่ได้ค่ะ เอ่อ ก็จะมีอาการหลายๆอย่างที่อาจจะเจอได้นะคะ ในช่วงแรก หนึ่งถึงสอง ปีแรกเนี่ย อาจจะมีเรื่องประจำเดือนผิดปกติค่ะ หรือว่ามีอาการร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ ซึมเศร้า แล้วก็มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายได้นะคะ บางคนก็มีเรื่องผิวแห้งแล้วก็เหี่ยวลงได้นะคะ ส่วนอาการในระยะยาวที่อาจเจอได้ก็คือ พวกกระดูกพรุนนะคะ อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ หรือว่าอาจจะน้ำหนักขึ้นง่ายค่ะ อ้วนง่ายขึ้นได้ด้วย ทั้งๆที่ไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ ก็อ้วนแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเจอได้คือเรื่องสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์นะคะ โดยสถิติแล้วผู้หญิงไทยนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงวัยทองเนี่ยประมาณอายุประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ปีค่ะ ยิ่งเราเข้าสู่วัยทองช้าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนค่ะ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะ นอกจากเชื้อชาติและพันธุกรรมที่กำหนดอายุที่จะเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ เราก็พบว่ามีอยู่ ห้า ปัจจัยด้วยกันค่ะ ที่ช่วยชะลอวัยทองได้ ข้อหนึ่งนะคะ การตั้งครรภ์และการให้นมบุตรค่ะ พบว่าถ้ามีลูกหนึ่งคนนะคะ จะช่วยลดอายุที่จะเข้าสู่วัยทองได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้ามีลูกสองคนนะคะ ก็จะช่วยลดอายุที่จะเข้าสู่วัยทองได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนถ้ามีลูกสามคนก็จะช่วยลดโอกาสการเข้าสู่วัยทองเร็วกว่ากำหนดได้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วถ้ายิ่งให้นมบุตรนะคะ เป็นเวลานาน สอง ปีนะคะ ก็จะช่วยลดการเข้าสู่วัยทองได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทราบอย่างนี้แล้วก็อยากจะมีลูกกันขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ข้อสองนะคะ การทานยาคุมกำเนิดค่ะ จากการศึกษาในผู้หญิงชาวแอฟริกันนะคะ ก็พบว่าการทานยาคุมกำเนิดจะช่วยลดการเข้าสู่วัยทองได้ช้ากว่าคนอื่นด้วยค่ะ ข้อสามนะคะ การไม่สูบบุหรี่ค่ะ ก็จะช่วยลดการเข้าสู่วัยทองได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าในบุหรี่นะคะ ก็จะมีสารนิโคติน แล้วก็สารพิษต่างๆ ที่ไปทำลายรังไข่ค่ะ ที่จะทำให้เราสร้างฮอร์โมนได้น้อยลงนะคะ ก็จะเข้าสู่วัยทองได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะ ข้อสี่ค่ะ การรับประทานวิตามินดีนะคะ ถ้าเรารับประทานวิตามินดีวันละ หกร้อย ไอ ยู นะคะ จะช่วยชะลอวัยทองได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ข้อห้านะคะ การรับประทานถั่ว แล้วก็พวกน้ำมันปลานะคะ ก็จะช่วยลดการเข้าสู่ภาวะวัยทองได้ด้วยค่ะ ทราบแบบนี้แล้วก็ลองนำไปปฏิบัติตามกันดูนะคะ เพื่อชะลอฮอร์โมนให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ แต่ถ้าใครที่เข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็สามารถให้ฮอร์โมนทดแทนเพศหญิงได้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็วัยทองสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ ADDLIFE Clinic ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ADDLIFE แล้วก็ติดตามสาระดีๆได้กันต่อไปนะคะ